เอาละฮะ และนี่คือเกม Darkness Reborn นะฮะ อันนี้ก็เป็นเกมของค่ายเกมวิวอีกแล้วนะฮะ Don't show this again today นะฮะ บังคับโหลดอีกแล้ว ไม่โหลดเฟ้ย ในวันแห่งความมืดมิดวันหนึ่งโหอ่านไม่ทัน <laughs> ว่าจะแปลให้ฟัง จะรีบไปไหนเนี่ย นี่ฮะ อย่างที่บอกฮะเขาบอกโหพี่เครื่อง 2,000 บาทจะเล่นเกมได้เหรอ ดูดิ โอ้ดูดิ พี่เจ้ากี่สามมิติแล้วฮะ อะไรระเบิดวะ หนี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  ตายตายซะ นี่ฮะ เกมเอฟเฟกต์ใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหเป็นไง เกมนี้เอฟเฟกต์ดีนะ ไฟล์เกมไม่ใหญ่มากด้วยฮะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ชงเชงชง โอ้โห ท่านี่เยอะฝุดๆ ตึงตึงตึงอ้าวทำไมไม่ได้ ยังฆ่าใครไม่ครบปะเนี่ย นี่ไงอีกหนึ่งตัว หมดยังหมดยัง หมดละ ประตูเปิดละ นี่ไงฮะ เปิดแสงให้สุดก่อนนะฮะ โอ้โห ฆ่ามันฆ่ามัน ยิงทุกอย่างไม่รู้ว่ามั่ว ยิงหมดอ่ะ ดูไงก็แพ้ นะฮะ They may for you all his mind but เขาบอกว่าสู้ไม่ได้นะฮะ ดิ้นรนจากป่าแพ้ โอ้ย เร็วไปบ้างอ่านไม่ทันเว้ย วูนนะฮะ วูนนี่ว่าบาดแผลนะฮะ W O U N D เนี่ยนะฮะ วูน นี่ฮะก็เลือกตัวได้ฮะอยากเป็นอะไร คุโนอิชิ use a sword นะฮะบอกว่าใช้ดาบนะฮะบอกว่าโจมตีแรงมากแต่ว่า low HP นะฮะ อันนี้เหมือนจะเล่นต้องเสียเงินอ่ะ ซื้อ นะนั่นดูเล่นนี่แล้วกัน มี use clone กับconceal conceal นี่แปลว่าปกปิดนะฮะ นี่นะนี่นะ ช่างมันเถอะชื่ออะไรก็ชื่อนะ นี่ฮะมาแล้วเกมใครที่ชอบเล่นแนวแบบว่า อารมณ์เนี้ยนะฮะก็ไปโหลดกันได้นะฮะ Darkness Reborn ฮะ น้ำ William Greasing โอ้ย โอเค นี่ฮะ โหดูดิเดี๋ยวนี้เครื่อง 2,000 บาทเล่นเกม3มิติระดับนี้สบายเลยอะโอ้ย skip skip ไม่เอาไม่เอาไม่อ่านไม่อ่านไม่ฟัง มา นะเดี๋ยวนี้เกม เล่นได้หมดแล้วฮะจริงๆบอกให้ซื้อให้ลูกๆหลานๆเล่นนะเดี๋ยวนี้ไม่กี่ตังค์ก็เล่นได้แล้วมือถืออะ เท่าเทียมกันหมดแล้ว นะ ดูดิ ชงเชงชงอยู่เนี่ย สบายเลยไหม เล่นสบายเดี๋ยวนี้ 2,000 บาท ต้องดูสเปคด้วยนะอย่างน้อยๆเดี๋ยวนี้ 2,000 ต้องได้ quad core แล้วนะ 2,000 กว่าบาทเนี่ย 2,000 กลางๆได้ quad core แล้วถึงจะเล่นลื่นแบบนี้นะ นี่เนี่ยนี่ฟันหัวแบะหัวแบะ quad ได้แปลว่า4หัวนั่นเองนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้ราคานี้เนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นหรือว่าแบรนด์ที่เป็นแพงๆเนี่ยยังเป็น dual core หรือว่า2หัวอยู่เลย นะฮะก็ถ้าอยากเล่นเกมก็ไปซื้อ4หัวมานะฮะแต่นี่คือ Darkness Reborn นะฮะไปลองโหลดเล่นกันได้เลยนะฮะขอบคุณมากฮะที่ติดตาม อย่างข้างหน้าได้ดูจะมาแนะนำแอปพลิเคชันอะไรต้องคอยติดตามชมด้วยนะฮะ สวัสดีฮะ